สวัสดีครับ วันนี้nontokอยู่ที่ส่อง ไอ ดีชาวบ้านแล้วนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ เรามาเริ่มกันดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะดึกคืนนี้สี่ทุ่มยี่สิบแล้ว ไอ ดี นี้ วี ไอ พี สิบสอง นะครับ Level Master สองร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เป็น ไอ ดี ระยะกลางแล้วเนาะ ยังไม่ถึง late game late game ก็อีกนิดนึงก็จะถึงแล้วแหละ ผมตีไว้ว่า late game มันเวลตั้งแต่ สามร้อย ขึ้นไปนะครับ วี ไอ พี ก็ล้นหลามนะครับ สำหรับ วี ไอ พี สูงๆ อันดับแรกเราต้องดูชุดก่อน ชุดไม่มี วี ไอ พี สิบสอง อันนี้ก็ซื้อได้นะครับ โอ้ขาดชุดเพียบเลย อันนี้ก็ซื้อได้นะครับ เป็นเพิ่ม status ด้วย อันนี้ธาตุแมลง อันนี้ธาตุต่อสู้ ไอชุดพวกนี้ก็ยังเก็บไม่ครบเลยเนาะ แต่พวกนี้มันเป็นชนะธาตุแหละ โอ้ ชุดขาดเยอะครับ ชุดขาดเยอะ งั้นก็ต้องมาไล่ซื้อชุดก่อนนะ อันดับแรกเลยนะครับ ไล่ซื้อชุดก่อน แล้วก็ไปดูฟาร์ม ชุดอีกที่หนึ่งก็เวลาจะใช้เพชรซื้อชุดซื้อของในฟาร์มพวกนี้ดูกิจใช้เพชรก่อนนะครับ ให้มันพอดีกิจนะ อ่า ชุดน่าจะซื้อไว้แล้วแหละ อ่า ยังซื้อไม่ครบ อ่า แต่ก็ซื้อไว้มั่งแล้วครับ อันนี้พยายามซื้อให้ครบนะครับ ซื้อให้ครบทุกตัวเลย ก็สำหรับชุดผู้จัดการฟาร์มเนี่ยนะ มันมีผลข้างนอกด้วยนะครับ เหมือนชุดแฟชั่นทั่วไปนะ มันไม่ได้มีผลแค่เฉพาะตอนขโมยผักนะครับ มีผลข้างนอกด้วย ซื้อไว้มันก็จะเพิ่มได้ทุกตัวใช่ไหมมันก็จะคุ้มกว่าใบแม็กใช่ไหม <coughs> แล้วก็ต่อไปดูตัวแล้วนะ อ้าว ไว้แดงกับ ปี ดับเบิลยู ไอ้กับยูโน แล้วก็ทีมน้ำจ๋าๆเลยนะ แล้วก็อีกทีมหนึ่งอ๋อ ยังไม่เป็นทีม ก็น่าจะเป็น ไอเนี่ยเนาะ ไอหนูชมพู ลูเกีย แล้วก็ใต้ดิน น่าจะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็อันนี้น่าจะรอทำร่างแดงแบ็คอยู่ใช่ป่ะ แต่ทีเนี้ยไอยูโนอ่ะมันจะไม่มีที่ลงใช่ไหม เพราะถ้า บี ดับเบิลยู ยืนคู่กันแล้วเนี่ย ไอยูโนอ่ะ มันจะไม่ยิง status แล้วไง อันนี้เราต้องหาที่ลงให้ยูโนก่อนนะครับ อันดับแรกเลย จะเอายูโนไปถ่ายใส่ตัวอะไร เราก็มาดูทีมสาม ทีมสองมาลงตัวเลยใช่ป่ะ เราก็มาดูทีมสาม ทีมสามเราอัพอัดอะไรไปไว้ ลูเกียอัดไปเยอะเท่าไหร่ อ่าลูเกียอัดไปเยอะโอเค ไม่ค่อยน่าเสียดายเท่าไหร่ อันนี้โอเค นี่โอเค อัดไม่เยอะเท่าไหร่ อ่ายูโนก็มีไม่เยอะ โอเค งั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ดูทรงแล้วน่าจะถ่ายยูโนไปลงไว้ คิดว่านะยังไง เห็นไหม จริงอย่างที่คิดว่าอัดไปสองสาย <laughs> ก็สำหรับยูโนนะครับ อัดสายเดียวพอนะ อัดสายเดียวพอ ไม่ต้องไปอัดสองสายนะครับ เปลืองของเปล่าครับ อัดสายเดียวพอครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่น่าจะห่วงเรื่องถ่ายสักเท่าไหร่นะ เพราะไอ้แม็กใส่ไปน้อย ทีนี้เราจะถ่ายไปใส่ตัวอะไร แล้วเอาตัวอะไรมายืนกับ บี ดับเบิลยู อันดับแรกที่เอามายืนได้ก็จะเป็นหนูชมพูแล้วนะตัวหนึ่งอ่ะทำไมอันนี้เด้งขึ้นมาเนี่ยอย่างวะ นี่หนูชมพูมันอยู่นี่วะเด้งขึ้นมาไงวะ แปลกๆไหม <laughs> อยู่ดีวาร์ปขึ้นมาเฉยเลยวะ แล้วว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรนี่วะ ใช่ไหม ก็ บี ดับเบิลยู ยืนกับหนูชมพูได้นะ หรือไม่งั้นก็ยืนกับใต้ดินหรือโฮโอก็ได้นะครับ ทำไมถึงยืนกับใต้ดินได้ เพราะ passive ของมันนะครับ skill passive ลดป้องกันอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ มันก็จะทำให้ บี ดับเบิลยู ตีแรงขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มี debuff เผา มีดูดตีนด้วย ตัวมันก็เป็น damage ได้เหมือนกันนะครับ ก็เท่ากับว่าตัว damage สามตัวเลย ประมาณนั้นเลย ส่วนหนูชมพู ก็อย่างที่รู้มันดึง ulti ได้ โดยสละชีวิตตัวเองนะครับ สละเลือดตัวเอง ให้เพื่อนได้ใช้ ulti ได้สำหรับโฮโอก็ไม่ต้องขยายความเยอะเนาะ มันมี buff อยู่แล้วแหละ แต่ยูโนจะไปถ่ายใส่กับอะไรดีนี่แหละ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอัดไปสองสายใช่ป่ะแบบเนี้ย มันก็จะคิดยากใช่ไหมว่าเราจะไปถ่ายใส่ตัวอะไร แล้วไออีกสายนึงเนี่ยมันก็จะเสียฟรีไปเลยนะครับ แต่พอเสียฟรีกับยูโนก็พอแรงอยู่แล้ว ใช่ไหม แต่นี่มันยังพอพึ่งพา speed ได้ใช่ไหม speed มีอยู่ห้าสิบกว่า ก็เท่ากับว่าเราดึงใต้ดิน ไปให้ บี ดี บิว แล้วใช่ป่ะ แล้วทีเนี้ยทีมสามเรามีลูเกียอยู่ใช่ป่ะ เราก็เอามาใส่ออสอัด อย่างนี้ดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าจะเอาใต้ดินไปยิงกับยูโนนะ เราก็ถ่าย ไอยูโนเนี่ย ถ่ายตัวเนี้ย มาลงออสหรืออัดก็ได้นะครับสองตัวนี้ ออสอัดนี่น่าจะยังไม่ได้ปั้นใช่ไหมอ๋อมีปั้นแล้วนี่ อ่ามีปั้นแล้วมีปั้นแล้ว ก็เอามายิงกับออสอัดได้เลยนะครับ ส่วนอาวุธแนะนำเป็นเขี้ยว speed นะครับสำหรับออสอัด เขี้ยว speed เยอะอาวุธดาวมีน้อยเนาะ สองดาวมีแค่อันเดียวเอง แล้วอันนี้ก็ต้องไล่ทำ อาวุธ ได้แล้วนะครับ อืมโอเคโอเค ก็ตามนี้นะสำหรับจัดทีม แต่ต้องขึ้น ร่างแดงก่อนนะขึ้นร่างแดงแบ็คไปก่อนแล้วค่อยสลับโยกครับตอนนี้ทีมมันสวยอยู่แล้วแหละ ทีมสามก็ปล่อยไปเลย รอได้แบ็คแดงแล้ว ก็จะโหดขึ้นเยอะครับมีสมุดสักเท่าไหร่แล้ว ขออนุญาตส่องดูกระเป๋านะครับ น่าดิสมีน้อยเนาะ โอ้โหขาดอีกบานเลยครับ สมุดมันใช้ห้าพันสองยี่สิบนะครับสำหรับร่างแดง ได้ห้าพันสองห้าสิบ จะขาดอีกห้าพันเลยล่ะ ขาดอีกเยอะมากนะครับ อันนี้เพชรก็ต้องเก็บไว้ ซื้อ เวลพาร์ทนะครับต้องเก็บไว้เลยสิบเจ็ดวันเองยังไม่ทัน ต้องดองเพชรไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูดิส แต่ดิสอย่างที่เห็นเมื่อกี้มันเหลือน้อยแหละ สามสี่อาเกินร้อยสิบแล้ว อะไรทำไมไม่อัพเวลไป อ๋อ ไอ้นี่หมด น่าจะไปใส่ก็น่าจะเอาไปใส่ฟาร์มนะผมว่า เดี๋ยวไปดูในฟาร์มให้ เราจะได้ไม่ต้องมาเที่ยวอัพอย่างเงี้ย ใส่ฟาร์มไปเลยจบๆ เลเวลมันจะไปไวกว่าความสนิทอยู่แล้วครับ อ๋อใส่แล้วใส่แล้ว โอเค นี่เราก็ไปดูดิสเนาะ อ่าโอเคสวยเลย อันนี้ที่ขาดก็ขาดเลือดอันเดียวเนาะ แต่อัพไปหมดแล้วไม่เป็นไรครับ เอาเท่านี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้โอเคแล้ว อ่า อันนี้ก็สวยอยู่ครับ ถึงจะยังสวยไม่สุดนะครับ แต่ก็สวยอยู่ อ่า เนี่ย อันนี้จริงๆเลย แต่ก็ถ่ายไปไหนไม่ได้เนาะ อ่า อันนี้โอเค อันนี้โอเค แต่มีแหว่งเวลสองอยู่เนาะ โอ้โห อันนี้ใส่ต้านไฟด้วย อันนี้ผมเข้าใจแล้วนะ ก็คือว่า อ่า ใส่ให้มันครบๆไว้ ของเหลืออะไรประมาณนี้แหละ ก็เลยใส่ให้มันเปิดช่องไว้ อันนี้ผมเข้าใจแล้วนะ น่าจะรอให้มันทับอีกเลย ไอ้พวกต้านธาตุพวกเนี้ย โอ้ อันนี้จะสวยจริง มีอันนี้อันเดียวที่ยังเป็นเวลสาม แต่ดิก็ไม่มีนะ อันนี้ก็โอเค อ่า อันนี้ไม่ใช้นะครับ อันนี้ผิดสาย อันนี้ผิดสายนะครับ อันนี้ก็ผิดสายนะครับ อันนี้คือน่าจะใส่ผิดแหละ สองอันนะ แต่ถ้าอย่างนี้ เดี๋ยวดูที่ตัวอื่นก่อน อันนี้ยังไม่ได้ใส่โจมตีนะ โอ้โห ใส่สองสายอีกแล้ว ก็ดิสคงต้องแก้เยอะครับ บอกเลย <laughs> นี่คงต้องไล่แก้เอาอะ น่าจะต้องใส่ใหม่ด้วย น่าจะถ่ายไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะดูทรงแล้วมันเละๆ ยังไงไม่รู้อะสำหรับดิสนะ นี่นะ ผมก็ต้องหาดิสมาใส่เพิ่มครับ แล้วก็แก้ค่อยๆแก้ไปทีละตัว แต่ตัวหลักก็โอเคอยู่นะ ใส่โอเคอยู่ตัวแหละ แต่อันนี้ผิดสาย อันนี้ก็คงจะถ่ายไปไหนไม่ได้ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยดูถ่าย ดีๆอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าจะโยกยังไงโยกแบบไหน แต่ผมว่าใส่ใหม่เลยเอาดีกว่า ใส่ให้มันทับไปเลยอะ แบบนั้นน่าจะแก้ง่ายกว่านะครับ เพราะถ้าถ่ายแล้วมันก็ ใส่สองสายไว้เยอะไง เนี่ยใส่สองสายไว้เยอะ ถ้าถ่ายก็คงไม่คุ้มนะครับ ใส่ใหม่น่าจะคุ้มกว่า ต่อไปไปดูประดับแล้วนะครับ ประดับใส่อะไรมั่ง Thunder โอเค อ๋อ ประดับมีแค่นี้เองนี่หว่า มีแค่ Thunder กับ Walking เฮ้ยทำไมประดับมีแค่นี้วะเวลตั้งสองร้อยกว่า ประดับไปไหนหมด อีหยังวะ ประดับหายไปไหนหมด มีกล่องแล้วเนี่ย กล่องก็ไม่มีด้วย ตาย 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 อันนี้คือต้องหากล่องอีกเยอะเลยนะ เพื่อที่จะทำประดับอะ สมุดก็ไม่มีด้วย ว่าจะให้แลกประดับเวลหนึ่งมาใส่ไอทีมหลักไปก่อน มันก็ไม่พออีกเนาะ งั้นเอางี้ครับ ให้ไว้เนี่ยมันแบกไปเลย เวลามีพลังเงี้ย ให้ไปกวาดล้างหาไอเทมตรงนี้นะ นี่ อัพตรงนี้ไปเลย หาจากด่าน master นะครับ ไม่รู้ด่าน master เปิดไปยัง น่าจะเปิดแล้วมั้ง อ่า เปิดแล้ว เปิดแล้ว เนี่ย เอาไอเทมพวกเนี้ย ไปอัพ โบแดงนะครับ แล้วให้ไว้แบกทีมเอา ประมาณนั้นนะ ระหว่างที่เรารอกล่องนะ อัพไปเลยยาวๆ นะครับ อย่างน้อยให้มันถึงตรงเนี้ย ร้อยหกสิบเนี่ย มันจะมีทุกครั้งที่โดนโจมตีมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหายให้กับศัตรูหนึ่งตัว อันนี้คือผลสะท้อนนะครับ อันนี้ค่อนข้างดีเลย สะท้อน สะท้อนแรงด้วย อันนี้ นะครับ อัพไปเลยยาวๆ หรือว่าอันนี้เอาประดับไปทำบัวแดงหมดว่ะ แต่ประดับมีน้อยเกินคาดครับ มีแค่สองเซตเอง น้อยผิดคาดมาก แอปพลิคอน โอ้โห หรูหราอลังการ นี่ก็มาอัพ อันสุดท้ายก่อนนะ เป็น speed เพราะเราจะใช้ไว้แบกทีมนะครับ ส่วนริบบิ้น ริบบิ้นแนะนำใส่ขอพรนี่นะ คิไม่มีเนาะ มีขอพร เอาขอพรมาใส่นะครับ อัพขอพรมาใส่ มันจะมีเพิ่ม speed กับ อ่า ไม่ติดผลควบคุมนะครับ อันนี้ อัพขอพรมาใส่นะ ส่วนไอเนี้ย อันนี้มันจะเพิ่มโจมตีใช่ป่ะ แล้วเอาไปใส่ให้แบ็ค หรือเอาไปใส่ให้ยูโนก่อนนะครับ อันนี้คืออัพขอพรมาใช้ก่อน อันนี้ก็จะเป็น skill Z skill Z ก็ใส่ได้นะไว้ พอเปิด skill Z แล้วมันได้ตีเบิ้ลใช่ไหม ได้ตีอีกทีหนึ่ง เทคนิคลับอัพไปถึงไหนแล้ว อ่าเต็มแล้ว โอเค โอเค เคยีนเต็มแล้ว ก็น่าจะประมาณนี้นะ ต้องให้ไว้แบกทีมครับ ไม่งั้นรอดยากครับ บอกเลย ระดับไม่มีอันตรายครับ แล้วก็เราจะไปดูที่ ไอ้ไม่ใช่อันนี้สิ นี่ ดาวปรารถนา สีม่วงเยอะเลยเนาะ โอ้โห เพิ่มผลฮิว ตายแล้ว อันนี้โอเคอยู่ อันนี้โอเคอยู่ครับ ธาตุน้ำแข็งสวยครับ ติกีฟื้นฟูเลือด อันนี้ก็คือแบบกลัวตายอะเนาะ <laughs> เล่นทั้งผลฮิว เล่นทั้งติดชี้เลย ดาวสีส้มไม่ค่อยมีนะ สำหรับไว้เนี่ยผมแนะนำให้หาดาว ที่มันเกี่ยวกับเพิ่มความโกรธอะนะ ดาวสำรวจ มันก็จะมีด่านนี้เพิ่มความโกรธใช่ไหมอ่าอันนี้เพิ่ม damage เอาดาวยูโนวานี่ก็ได้นะครับ หนึ่งพันแล้วนะ แล้วก็จะมีดาวมิวเกาะมั้ง อ๋อไอดีนี้ไม่มีมิวเกาะ ก็จะมีมิวเกาะกับอ่ามิวดำนะครับ ที่มีเพิ่มความโกรธนะ อ่ามิวดำนี่มีนี่หว่า เอ้ย ด่านมิวดำเปิดยัง อ๋อ ยังเล่นอะไรธรรมดาไม่ผ่าน ก็มีด่านมิวดำนะครับ ที่มันเพิ่มความกดได้ เดี๋ยวไปกดให้ดู ขออนุญาตใช้เพชรห้าสิบแล้วกันนะครับ ใช่ไหมอ่ะ นี่แหละ เห็นป่ะแล้วความกดมันจะเพิ่มคูณสองให้กับโปเกมอนโรซแนน ตรงนี้นะครับที่ว่าจะเอาไปใส่ไว้กับใส่แบ็คมายิ่งมันโกรธเร็ว มันใช้อันติเร็วใช่ไหมมันก็จะตีเบิ้ลได้เร็ว ตีต่อเนื่องได้เร็วนะครับ ดาวนี้แหละสำคัญ ก็เดี๋ยวมาเที่ยวเล่นเอาแล้วกันนะเดี๋ยวผมกวาดล้างให้ไป อ๋อ ได้สิทธิ์แล้วเข้าเล่นได้เลย ก็มีดาวด่านมิวนะ ด่านมิวดำนี่นะ อันนี้มิวเกาะไม่มีใช่ไหม ก็หาตรงมิวดำนี่แหละ เอาไว้ใส่ให้ บี ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็ดาวด่านยูโนวานะครับ เอาใส่ให้ บี ดับเบิลยู ต่อไปก็ดูแท่น เดี๋ยวแท่นจิตวิญญาณ แท่นปิกาจู อันนี้มีตัวปิกาจูเนี่ย ก็ลองเล่นด่านปิกาจูดูครับ ว่ามีตัวครบหรือเปล่า มันจะใช้มาชาโดด้วย ใช้ ลิซาดอนน้ำลายยืดด้วยนะครับ ในการผ่านด่านนี้นะ มันจะได้มาอีกแท่นหนึ่ง เปิดแท่นเยอะๆดีครับ มันจะช่วยทีมสองทีมสามเราได้นะครับ ไปก็สร้อยมือแซด อืมสร้อยมือแซดนี่โอเคครับ มาตรฐาน สำหรับ บี ดับเบิลยู อัพวงนี้นะครับ วงนี้จะเป็นสร้อยน้ำแข็ง นี่ครับ อัพวงนี้นะ อัพไปเลยโดดๆเลยครับ อันนี้อัพไปจนเต็มแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้มันธาตุต่อสู้กับพลังจิตมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ป่ะ อ่าใช่แหละอัพ อัพวงนี้ครับ อัพวงนี้ วงเดียวเลยเน้นวงเดียวแล้วก็ใช้น้ำกับน้ำแข็งเนี่ย พรสวรรค์ก็เวลไกลแล้วน่าจะไม่ต้องห่วงแล้วเนาะ อัพเต็มเกือบหมดแล้วนะ อ่า โอเคครับ ผ่านผ่าน อ่า อันนี้จัดสวยอยู่นะ แต่ตัวใหญ่มันเยอะไปหน่อย เห็นไหมถ้าเอาตัวใหญ่มาใส่อย่างเงี้ย มันจะหาอัพเลเวลยากนะครับ พยายามใส่ไอตัวที่เวลมาสูงๆก่อนนะ เนี่ยมันจะได้ status เยอะกว่า แต่เนี่ยพอเวลสูง อันนี้เลเวลแปดได้ speed ร้อยยี่สิบ อันนี้เวลสามได้ speed เก้าสิบเห็นนะ แต่เนี้ยเป็น ร่างแรกหรือร่างสองอะ จำไม่ได้แล้ว <laughs> แต่ถ้าใส่ตัวใหญ่ครับเวลมันจะอัพยากครับ แล้วพลังมันก็จะขึ้นช้า นะครับ ต่อไปก็จะไปดูที่ Union แล้วนะ อ้าวยังไม่เข้า Union เหรอ ตายห่าแล้ว <laughs> อันนี้ผมแนะนำให้สุ่มนะ สุ่มเพื่อเอา ห้าร้อยเพชรก่อน แล้วทีเนี้ยพอสุ่มแล้ว มันจับให้ไปอยู่ฝั่งไหนนะ เราก็เก็บของ ของฟรีอ่ะ เก็บให้เสร็จก่อน แล้วกดออกมานะครับ พอกดออกมาแล้ว รออีกเจ็ดวัน นะครับ เจ็ดวัน พอเข้าได้ เรามาเข้าอีกฝั่งหนึ่ง เข้าฝั่งตรงข้ามจากที่มันจับคู่ให้อะนะ อย่างนั้นเราก็จะได้เพชรตรงนี้ ก็ได้ของฟรีในโหมด นั่นนะครับ แต่ถ้ารีบจริงๆ ก็ลองหาข้อมูลในกลุ่มดูนะครับ ว่าโซนเนี้ย อยู่ฝั่งไหนถึงจะคนเยอะนะครับ แนะนำให้อยู่ที่คนเยอะนะ แต่นี่ผมไม่สุ่มให้นะดวงผมไม่ค่อยดี <laughs> แล้วก็จะไปดูอะไรอีกอะทีนี้ ของในฟาร์ม ก็โอเคนะ ไม่ขี้เหร่ครับ แต่ของแพงไม่ได้ซื้อเลยนะครับ เนื้อของแพงไม่ได้ซื้อเลย ซื้อแต่ของถูกอย่างเดียวเลย อันนี้ก็ทยอยซื้อได้นะครับ ทยอยซื้อได้ อ๋อ จริงๆมันต้องซื้อทั้งหมดฟาร์มเนี่ย มีอะไรก็ต้องซื้อทั้งหมดเลยนะครับ ขาดเยอะเลยเนี่ย ขาดเยอะมาก ไม่ได้ซื้อเลยครับ บอแบได้เถอะ ซื้อแต่ที่ใช้ทองอย่างเดียวเลย ก็ทยอยซื้อนะครับ ใช้เพชรได้อีกเยอะ <laughs> ต้องอาศัยดองเพชรเอานะครับ แล้วมาทยอยซื้อเอา ก็น่าจะหลายเดือนอยู่แหละ ก็จะเข้าที่เข้าทาง ไอดีดีนะ ไอที่น่าห่วงเลยก็คือดิสนะครับ ดิสกับประดับ อันนี้แบบ พลาดไม่ถึงจริงๆ บอกเลย <laughs> ก็ สรุปเลยแล้วกันนะครับ ไอ ดี นี้อาการหนักที่สุดตั้งแต่รีวิวมาเลยนะ ก็อันดับแรกมือไปโดนโฆษณาอีกแล้ว อันดับแรกเลยที่ต้องทำนะ คือประดับ อย่างแรกเลยประดับขาดหนักมาก อย่างที่สองคือดิสกิล ใส่ผิดไปเยอะ นะครับ แล้วก็ อย่างที่สามก็คือ union union ให้หาเข้านะครับ เข้าฝั่งไหนก็เข้าไปสักฝั่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่ง อ่า ของในฟาร์มกับชุดแฟชั่น ก็ต้องใช้เพชรมีเรื่องให้ใช้เพชรอีกเยอะมากๆเลยนะครับ ตอนนี้วิธีแก้ไข ทางเดียวคือให้ไว้ แบกทีมไปนะครับ ปั้นไว้ไปตัวเดียวโดดๆเลย แล้วก็ดองสมุดไปเรื่อยๆ รอ ขึ้นร่างแดง แบ็กนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นอ่าอะไรนะ ลืมแล้วแล้วไง ลืมแล้ว อะไรวะ อ๋ออาวุธ อาวุธ อาวุธนี่ก็ค่อยๆจับทำไปนะ แล้วก็ริบบิ้น ริบบิ้นก็ลองสลับดูนะครับ แต่ไม่น่าเชื่อจริงว่า ไอ ดี นี้จะเป็นอย่างนี้ ไม่น่าเชื่อจริงๆ <laughs> ก็ต้องอาศัยดองของนะครับ แก้ไข แก้ไขค่อนข้างเยอะนะ ไอ ดี นี้ เหนื่อยใจแทนจริงๆครับ แล้วก็ไอดาวปรารถนา ไปหาเล่นในด่านมิวดำนะครับ เพื่อที่จะให้โกรธมันขึ้นเร็วๆนะครับ ให้ใช้อันติได้เร็วขึ้นนะครับ อ่า เป็นโฆษณาอีกแล้ว ก็คงจะมีเท่านี้นะ อาการแบบคาดไม่ถึงจริงๆ ไอ ดี นี้ <laughs> ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม